สวัสดีครับมื้อนี้นะครับมาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับครูไก Entertain นะครับครูไกนะครับก็จะได้มาเปรียบเทียบแล้วก็แนะนำวิธีการดีดกีตาร์ลายพิณนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับลายพิณนะครับว่าเหมือนและมีความแตกต่างกันยังไงนะครับวันนี้นะครับจะมาเปรียบเทียบในเรื่องของการดีดลายพิณนะครับซึ่ง กีตาร์นะครับจะสามารถดีดลายพิณได้นะครับก็ตามคีย์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น F minor G minor A minor ครับ B minor C minor จนไปถึง D minor นะครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าผู้ชายร้องนะครับส่วนมากก็จะเป็น D minor นะครับเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับ D minor นะครับ อันนี้คือผู้ชายนะครับแต่ถ้าเป็นคีย์ของผู้หญิงนะครับส่วนมากก็จะเป็น A minor ครับก็จะตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นลำเพลินนะครับลำเพลินส่วนมากก็จะเป็น G minor ก็จะตรงนี้นะครับลำเพลินนะครับลำเพลินนะครับ อันนี้คือลำเพลินนะครับซึ่งการดีดกีตาร์นะครับลายพิณมันจะง่ายนะครับง่ายตรงที่เราไม่ต้องไป ทาบคอปโป้นะครับแล้วก็ไม่ต้อง สลับไปสลับมานะครับใช้เพียงกีตาร์เพียงตัวเดียวนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดคือการลงรายละเอียดอาจจะยังไม่เท่ากับลายพิณนะครับแต่ถ้าเราดีดเราใช้เป็นประจำนะครับไม่มีปัญหานะครับซึ่งปัจจุบันนะครับวงหมอลำนะครับไม่ว่าจะเป็นวงใหญ่ๆนะครับหรือวงหมอลำซิ่งทั่วไปวงหมอลำทั่วไปก็จะประยุกต์ใช้กีตาร์ดีดเป็นลายพิณเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวนี้ ผมจะเอาสักหนึ่งเพลงเนาะเอาสักหนึ่งเพลงนะครับเอาเป็นเพลงกุหลาบแดงก็แล้วกันนะครับเป็นเพลงที่นิยมนะครับในการเล่นหมอลำนะครับซึ่งกุหลาบแดงก็จะใช้คีย์ G minor นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเกริ่นนะครับหลังจากนั้นก็ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เล่นตามเพลงนะครับก็จะเป็นลายเอากีตาร์ใช้เป็นลายเพลงลายหมอลำเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นกีตาร์ลายพิณนะครับเอาละครับหลังจากเราทราบแล้วว่าการดีดกีตาร์ลายพิณก็มีประมาณนี้นะครับประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับผมจะมาเปรียบเทียบในการดีดพิณนะครับทีนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นพิณนะครับพิณโป่งนะครับพิณโป่งเนาะนะครับนะ โอเคนะครับถ้าเป็นพิณนะครับเราก็อาจจะ เป็นหลักๆเลยก็จะตั้งใน A minor นะครับแต่ถ้าเราตั้งเป็น G minor มันก็จะยานไปนะครับ ก็ถ้า A minor นะครับถ้าหากว่านักร้องที่เสียงสูงขึ้นมาถ้าเป็นกุหลาบแดงก็จะเป็น A minor แต่ไม่ค่อยนิยมส่วนมากก็จะเป็น G minor นะครับ ก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งการเปรียบเทียบการดีดพิณกับกีตาร์นั้นนะครับความแตกต่างชัดเจนก็คือลายพิณมันจะลงรายละเอียดลูกเล่นมันจะละเอียดกว่าเนื่องจากว่า phrase นะครับเป็น minor นะครับแล้วก็มี sharp เพียงไม่กี่ตัวกี่แฟตนะครับส่วนกีตาร์นะครับกีตาร์ มันจะสังเกตนะครับจะเป็นทั้ง minor แล้วก็ sharp นะครับก่อนที่จะเป็น major นะครับ ถ้าเป็น major นะครับอันนี้ออกก็จะเป็น minor นะครับฉะนั้นแล้วให้เลือกใช้นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับบางวงก็ยังมีการใช้พิณนะครับก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์นะครับแต่บางวงนะครับก็เอากีตาร์ใช้เลยนะครับได้หมดนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะสะดวกใช้แบบไหนนะครับถ้าอยากให้มีเป็นพื้นบ้านนะครับดนตรีพื้นบ้านสลับมาแล้วก็เล่นพิณก็ได้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือดีดพิณนะครับเอาละครับจะย้อนมา กีตาร์อีกนิดหนึ่งนะครับกีตาร์อีกนิดหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวจะลงให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาลายพื้นฐานลายเต้ยนะครับลายเต้ยเนาะเอาเต้ย A minor นะครับ A minor ก็นับมาเฟสที่5นะครับ1 2 3 4 5เราส่วนมากก็จับ ถ้าเป็นลายพิณนะครับก็จะสลับกันเนาะ เต้ยนะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับเรมีเรมีเรโดเรโดเรโดลาโซลาแต่ว่าไม่จำเป็นต้องท่องโน้ตนะครับถ้าเราได้ลายเราดีดเลยนะครับ เห็นไหมส่วนมากมันก็จะดีดสลับกันลงไปซ้าย1 2 3 4 5ลงไปลงมาในเฟสที่5นะครับมันจะไม่ไปไหนเลยนะครับส่วนมาก ทีนี้เราก็จะ ดีดเป็นลายพิณเอาม้วนๆนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราคล่องแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าหากเราคล่องแล้วเราก็ประยุกต์ได้หมดเลยนะครับก็ใช้กีตาร์แทนพิณได้เลยนะครับ เมื่อกี้นี้เป็น A minor นะครับทีนี้ก็จะเอาสมมุติเป็นผู้ชายเต้ยเสาจันทร์ก้างโกบนะครับก็จะเป็นเต้ย D minor นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เราเปลี่ยนจาก A minor เป็น D minor นะครับ เต้ยเสาจันทร์ก้างโกบนะครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับพี่น้องเอาละครับท่านไหนที่มาชมแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับครูไกนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับและเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่กำลังหัดเล่นกีตาร์พิณหรือเล่นพิณนะครับเล่นดนตรีนะครับแล้วก็ทำยูทูบเบอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูไก Entertain นะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ